นรงค์สวัสดีครับ ทุกคน ตอนนี้ผมเข้ามาในซอยมิสทีนนะ ลึกมากๆคือมัน ผมมาเห็นบรรยากาศตรงเนี้ยริมคลองทุกคน ซึ่งมันเป็น จุดที่น่าตกปลามากๆนะ ขับมาก็เห็นพี่เขาแบบนั่งตกปลานะทุกคน นี่ก็คือเส้นทางตรงที่รถขับไปนะ ก็เป็น เข้าไปในซอยมิสทีนนะครับ เข้าไปในซอยมิสทีนเลย ขับมาลึกเหมือนกันนะ นี่ตอนนี้ผมกำลังเดินดูบรรยากาศ กำลังจะหาที่แบบที่ทำมาหากินนะครับที่ตกปลาครับทุกคน แต่ว่า ผมเห็นปลาเนี่ยตัวใหญ่มากๆนะทุกคน คือผมเห็นปลาตัวใหญ่มากเลยทุกคนผมเห็นพี่เขาแบบตกอยู่ฝั่งโน้นนะครับทุกคน นะ นู่นนะครับทุกคน มีคนมาตกปลาอยู่นะโหปลาแบบเยอะมากอะ เส้นนู้นน่าจะเป็นเส้นประเวศนะครับทุกคนจะเป็นเส้นประเวศถ้าขับเข้ามาก็จะเป็น ซอยมิทีนนะออกนู่นลาดกระบังร่มเกล้าได้นะเส้นนู้นอ่ะออกได้หมดเลย นี่คือบรรยากาศริมคลองที่ผมเนี่ยเดินมานะ ดูปลาทุกคน ปลาน่าจะเยอะมาก ช่วงเย็นน่าจะมีคนมาแบบตกเยอะมากเลย น้ำเยอะมากนะทุกคน เนี่ยผมว่าน้ำมันขึ้นนะนั่นมันจะล้นถนนอยู่แล้วอ่ะ มันจะล้นถนนอยู่แล้วอ่ะคนเดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆ อู้ มีปลาอยู่นะ แต่ว่าขยะเยอะอ่ะทุกคน อู้ ดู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  กูดูดิอู้ ข้างในนี่ก็เป็นแบบ น้ำอ่ะเป็นหนองน้ำอ่ะน้ำล้นอ่ะผมว่าทุกคน ทุกคน เดินแค่นี้พอทุกคน เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์มา เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์มาทุกคน ดูดิ ไปละ คุณทางแคบมากๆโอ้โห นี่น้ำยังไหลอยู่นะ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินนู่นน่ะ ใต้สะพานทุกคนนู่นน่ะ ใต้สะพานนะ ว่ามัน มีอะไรหรือเปล่าน่าจะมีปลาอยู่นะทุกคนใต้สะพานทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน คน ตอนนี้ก็เดินมา แบบ ใต้สะพานแล้วนะ นี่ ใต้สะพาน ทุกคนฝั่งนู้นก็จะมีแบบ มอไซค์ข้ามมาอยู่นะ ฝั่งนู้นมีพี่เขานั่งตกปลาอยู่นะครับ สะพาน คือเขาขับรถออกมาจากข้างในเลยเขาลอดถนนทางด่วนมาเลยทุกคนข้ามมาเนี่ยเป็นทางคอนกรีตดีมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปฝั่งนู้นนะ นี่ก็เป็น ผมเดินมาจากฝั่งนู้นอะนู่น รถผมก็จอดอยู่ฝั่งนู้นครับนี่เป็นสะพาน โอ้ สุดยอดมากเลยใต้สะพานเนี่ยคือที่ทำมาหากินเลยนะ นี่ครับ นี่ทางด่วนเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนเดิน นู่นฝั่งนู้นก็จะมีพี่เขาเนี่ย ตกปลาอยู่นะครับ ดูดิ โอ้ เยอะมากอะปลา ว้า ฝั่งนู้นพี่เขาก็ตกปลาอยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปฝั่งนู้นทุกคน เดินรอบไปฝั่งนู้นนะว่ามีอะไรทุกคน ไปทุกคน มีอะไรครับฝั่งนู้นมีรถมาทุกคน ไปครับ ลอดไปฝั่งนู้นกัน นี่มันใต้ทางด่วนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดิ ไปก่อน อ่า มีอะไรบ้างอู้ อู้ทุกคนทำไมมันน่ากลัวจังเลย มันมีสายอะไรเนี่ยสายไฟหรือเปล่า ทุกคน ลอดใต้นะ ข้างบนคงไม่มีอะไรนะ ไป เดินไปต่อครับทุกคน ไป ไป ว้า อาทุกคนนะ นี่ครับ ถนน เออ มีหมาด้วย ทุกคนเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นกัน ไปดูฝั่งนู้นมีอะไร บุกเบิกจริงๆ เออทุกคน อู้น่ากลัวเหมือนกันนะนู่นอ่ะ มีรถมาแล้ว เมื่อกี้ตกใจหมดทุกคน นี่อะไรอ่ะ โอ้ น่ากลัวนะ แต่ว่าปลาเยอะมากนะ ฝั่งนู้นมีอะไรมีร้านเนื้อทะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองครับ อู หมู่บ้านด้วยนุ่น ผมคงไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับทุกคน คงแบบ ให้ชมบรรยากาศแค่นี้แหละครับ นี่ก็ ก็อยู่ ถนนจริงๆอ่ะ ทับช้างนี่เอง ทับช้าง โอ้น่ากลัวอยู่ โอเคครับไป ลอดอุโมงค์ดีกว่า มันน่ากลัวเกิน ไปละ <coughs> น่ากลัวไหมเท่าไหร่ครับแต่ตรงนี้ก็มีบ้านคนอยู่นะ อันนี้เนี่ย มีนมีนไปสิบห้า เป็นสายไฟนะครับทุกคน เดี๋ยวใครจะมาหาปลาตรงนี้มาได้เลยนะครับทุกคน เป็นไงทุกคน ผมอยู่ใต้ทางด่วนนะตอนนี้เป็นไงบรรยากาศน่ากลัวมากๆกลัวรถเข้ามานะครับทุกคน กลัวรถเข้ามา ไป โอเคทุกคนครับเป็นไงบุกเบิกไหม ไปแล้วครับ มาแล้วเขารอดไปแล้วทุกคนเมื่อกี้พี่เขารอดไปอย่างนู้นน่ะ เนี่ย <coughs> โอ้โห เออ นี่บรรยากาศถนน คลองอยู่ด้านล่าง ที่รอดมา คลอง โอเคครับ ไปละกลับแล้วครับทุกคน เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกคลองหนึ่งนึงก็คือเป็นคลองแสนแสบนะครับทุกคน คลองตรงนี้ ที่ผมมาดูอ่ะผมนึกว่าเขาเนี่ย จะมีคนมาหาปลาเยอะมากเพราะว่าน้ำมันขึ้นนะครับทุกคน ขึ้นเยอะมากๆทุกคน น้ำขึ้นเยอะมากๆเลยอ่ะ นี่ผมก็ขับ เวฟเลาะไปเรื่อยนะ เวฟผม นี่น้ำขึ้นเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยปลา ทุกคน รู้สึกว่า เขาจะทำแบบ ถนน ทางเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีคนมาตกปลาเลยอ่ะ โอ้ ทำไมขวดมันเยอะจังเลย คือบรรยากาศเย็นดีมากอ่ะ ไม่มีปลา แต่ว่าน้ำขึ้นเยอะมากเลยนะ อันนี้ที่เขาแบบ มาหาปลาหรือเปล่าเนี่ย ไม่มี โอเค ที่จริงไม่มีคนมาตกปลาเลยเหรอ โอ้แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะช่วงเวลาเนี่ยผมไม่เคยมาเวลานี้เลยนะ โอ้ยทุกคนเขาทำเสร็จแล้วครับ ทางเดิน เดี๋ยวผมจะลองเดินไปอ่ะ ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ เขาทำเสร็จแล้ว ไม่มีคนมาหาปลาเลย เห็นไหมแต่ก่อนนี้ตรงนี้มันไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มี เขาทำเสร็จแล้ว ฝั่งนู้นก็ เขาก็นั่งตกปลานั่งปาร์ตี้นะ ทำไมไฟไม่มีอ่ะ หมวกใครวะ หืมเจอหมวกได้นะแต่เจอศพคนดูดิ เขาทำ ทางเดินดีมากอะ เดี๋ยวลองเดินไปดูที่ครับ อ๋อ มันก็สุดแค่นี้เองเนาะ นี่ถ้ายังทำไม่เสร็จนะ โอ้ได้ที่ตกปลา ได้ที่ตกปลาเลย อันนั้นน่าจะเป็นที่พักคนงาน นี่จะสุดแค่นี้แล้วทุกคน นี่จะสุดแค่นี้ อ๋อสุดแค่นี้จริงด้วย โอ้ อ๋อ นี่ครับสุดแค่นี้ครับแล้วก็เขาก็ปิดไว้ ไม่ให้ข้ามไป นั่นจะเป็นที่พักคนงานนะครับ ที่พักคนงานนี่ เดินดูดีๆเนี่ย จบแล้วครับทุกคน ก็ไม่มีละ เนี่ยมันสุดแล้ว ฝั่งนั้นก็จะเป็น ยังไม่เสร็จเขาก็ไม่ให้เข้านะที่จริงมีประตูเข้าอยู่นะครับ ให้เข้า อู้ ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นได้ก็โอเคอ่ะ เดี๋ยวเดินยาวไปเลย แต่ว่า มันก็ เดินยาวไปไม่ได้ บรรยากาศดีมากครับทุกคน นี่แหละเบิ่งดูท้องฟ้าดิ สุดจัด โรงงาน ยิ่งอยู่ยิ่งมืดนะครับทุกคนก็ต้อง <coughs> กลับไปดีกว่า ก็ถือว่า โชคดีมากนะ ที่เขาทำแบบนี้ ทำแบบทางยาวไปเลยอ่ะ ผมเคยถ่ายให้ทุกคนดูอยู่นะครับฝั่งเสรีไทยตอนนั้นอ่ะ คือแบบโอ้โหเดินยาวถึงตลาดมีนเลยครับทุกคน โอ้โห คือแบบเดินเที่ยวได้เลยอ่ะ คือทำตลาดได้เลยอ่ะ ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยอ่ะ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะ น้ำขึ้นเยอะมากแต่เขาก็ยังทำให้เสร็จนะครับยังมีเขาก็ต้องเอาปูนใส่ตามขอบนี้ด้วยนะ ยังไม่เสร็จนะครับ แปลกปกติจะมีคนมาตกปลาแหละทำไมไม่มีคนมาตกปลาวะ ก็จะมาดูซะหน่อย นี่มีคนมาตกปลาครับทุกคน ฝั่งนู้นมันนะฝั่งนู้นมีไฟทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปตรงนู้นอ่ะ อ่าในวัดมาเพียงใต้ดูนะครับฝั่งนู้นนะเห็นเขาเปิดไฟอยู่ครับทุกคน ดูครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปที่ ในวัดมาเพียงใต้เลยดีกว่า นันยาง ไปได้ทุกที่ บรรยากาศกำลังดี ทำไมมันมืดจังเลยครับทุกคน โอ้โห มืดมาก ยังไม่มีงานนะก็มืดอย่างเงี้ยนะ แต่สะพานเขาข้ามไป เขามีร้านขายของ ทุกคนครับมันก็ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลย ฝั่งนี้ก็ เขาเป็นงานนะครับทุกคน งานศพ คนเยอะมากๆเลย ที่เปิดไฟคือทางเดินฝั่งโน้นน่ะ แต่ก็คงไม่ได้ไปแล้วครับ นี่น่าจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ ฝั่งนู้นก็ไม่มีคนแล้ว ฝั่งนู้นก็ไม่มีคนแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มี ไม่มีคนแล้วครับไม่มีคนแล้ว มันมืดแล้วคงไม่มีใครมาแล้วครับ เพราะว่ามันมีงาน มันมีงานศพ ก็ คงไม่มีอะไรนะทุกคนมันมีงานศพ เงียบกริบเลย เวลานี้ก็ไม่มีใครมานั่งนะมันอันตราย โอเคครับทุกคนแค่นี้ก็แล้วกัน นะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนเห็นทุกคนถ้าใครชอบเนี่ยลิ้นพันละก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน ณรงค์สวัสดีครับ